สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอสาธิตการใช้งานของ eZee Absolute โรงแรมมักจะรับกลุ่มลูกค้าจากบริษัททัวร์ ตัวแทนท่องเที่ยวในพื้นที่ และบริษัทองค์กร มาทำความเข้าใจว่าฟีเจอร์กลุ่มจะช่วยให้ผู้ใช้งานทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างไร โรงแรมชื่อ ดีคาซาเบลซา เป็นจุดหมายปลายทางที่มีชื่อเสียงมากในเมืองชัยปุระ บริษัททัวร์วอลเตอร์เข้าพักอยู่ในโรงแรมพร้อมกับกลุ่มนักท่องเที่ยว มีการจองทั้งหมด ห้า ห้องสำหรับกลุ่ม บริษัทวอลเตอร์ต้องการใบแจ้งหนี้ใบเดียวสำหรับทั้ง ห้า ห้องพักภายใต้ชื่อการจองของเขา มาดูกันว่าระบบจะช่วยเราสร้างใบแจ้งหนี้ใบเดียวได้อย่างไร คลิกที่สัญลักษณ์ Stay View ไปที่ห้องพักหมายเลข ห้าศูนย์สาม สัญลักษณ์มงกุฎหมายถึงเจ้าของกลุ่ม คลิกที่การจอง ห้องพักทั้งหมดของกลุ่มจะปรากฏด้านขวามือ แก้ไขการจองซึ่งจะช่วยให้เราสามารถดำเนินการกับกลุ่มผู้เข้าพักได้ ตอนนี้สิ่งที่สำคัญคือการสร้างหมายเลขใบแจ้งหนี้สำหรับห้องพักของเจ้าของกลุ่ม โดยไม่ใช่ทุกห้อง ดังนั้นเราจะปิดใช้งานตัวเลือกสร้างใบแจ้งหนี้ โดยไปที่ห้องพักทั้งหมดในรายการยกเว้นเจ้าของกลุ่ม สำหรับขั้นตอนที่รวดเร็ว คลิกที่หมายเลขห้องพัก ไปที่การดำเนินการ Folio และปิดใช้งานการสร้างใบแจ้งหนี้เมื่อชำระเงิน สุดยอด เราจำเป็นต้องปิดการสร้างหมายเลขใบแจ้งหนี้จากห้องพักทั้งหมด เรียบร้อย หมายเลขใบแจ้งหนี้จะถูกสร้างขึ้นสำหรับเจ้าของกลุ่มเท่านั้นเมื่อชำระเงิน ขอบคุณที่รับชมครับ